สวัสดีค่ะ สมาคมปัญญาประดิษฐ์ประเทศไทย หรือ AIAT และโครงการ Super AI Engineer ได้เปิดตัวแพลตฟอร์ม เติมแรง พื้นที่ออนไลน์สำหรับค้นหาจุดรับบริจาค เพื่อระดมความช่วยเหลือและสิ่งของส่งต่อไปยังผู้ประสบอุทกภัยในภาคใต้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ ท่านจะพบกับแผนที่แสดงตำแหน่งของศูนย์รับบริจาคต่างๆ โดยหมุดแต่ละสีจะบ่งบอกถึงประเภทของศูนย์ ซึ่งท่านสามารถดูความหมายของสีแต่ละสีได้ที่มุมขวาล่างค่ะ เมื่อคลิกที่หมุดสี ข้อมูลสำคัญของศูนย์นั้นจะปรากฏขึ้นมา เช่น ชื่อศูนย์ ที่อยู่ สถานการณ์ปัจจุบัน สิ่งของที่ต้องการ และเบอร์โทรศัพท์ โดยท่านสามารถกดปุ่มนำทาง เพื่อเดินทางไปยังสถานที่นั้นได้ทันทีค่ะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถดูรายชื่อศูนย์ทั้งหมดที่เปิดรับบริจาคอยู่บนเว็บไซต์ของเราได้ง่ายๆ โดยกดที่ปุ่ม รายการศูนย์รับบริจาคค่ะ และท่านยังสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเติมแรงได้นะคะ หากท่านมีข้อมูลจุดรับบริจาคใหม่ สามารถคลิกที่ปุ่ม แจ้งศูนย์รับบริจาคใหม่ได้เลยค่ะ โดยขอให้กรอกรายละเอียดต่างๆ ให้ครบถ้วน เลือกประเภทศูนย์ และใส่ข้อมูลผู้ติดต่อให้ถูกต้อง ที่สำคัญ โปรดระบุแหล่งที่มาของการประกาศด้วยนะคะ เพื่อให้ทีมงานตรวจสอบความถูกต้องได้รวดเร็ว ซึ่งจะใช้เวลาตรวจสอบไม่เกิน 10 นาทีค่ะ เพียงเท่านี้ท่านก็มีส่วนร่วมในการส่งต่อข้อมูลสำคัญ เพื่อให้ความช่วยเหลือไปถึงมือผู้ที่ต้องการได้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ